ตอนทุบทำลายสถิติ ฟ่านเสียนใช้ตะเกียบคีบเนื้อวัวจากในถาดชิ้นหนึ่งโปะลงบนข้าวสวยส่งเข้าปากช้าๆบดเคี้ยวอย่างละเอียดหาได้สนใจหมิงชิงตาที่คุกเข่าอยู่ด้านข้างไม่หมิงชิงตาไม่ใช่ชนชั้นธรรมดาการคุกเข่านี้ต้องแฝงความหมายไม่ธรรมดาฟ่านเสียนต้องการเวลาใคร่ครวญหลังจากใคร่ครวญแล้วมันค่อยวางชามตะเกียบลงกล่าวว่าหมิงเหลาแหย่จือนายผู้เฒ่าแซ่หมิงท่านมีอายุมากกว่าข้าพเจ้าไม่น้อยนี่จะนับได้อย่างไรใต้เท้าผู้แทนพระองค์ทำท่าประคองอย่างไร้เรี่ยวแรงแต่หมิงชิงตาต้องลุกขึ้นขุนนางกับพ่อค้าเริ่มสนทนาตอบโต้ด้วยความเยือกเย็นฟ่านเสียนมองดูมันกล่าวว่าเหลาแหย่จือเตรียมบอกกล่าวอันใดต้องบอกกล่าวอย่างไรจึงแลกชีวิตของผู้ใต้บังคับบัญชาของฟ่านเสียนกลับคืนมาต้องทำอย่างไรฟ่านเสียนจึงยอมปล่อยปละละเว้นตระกูลหมิงหมิงชิงตาไม่ทราบและไม่ต้องการทราบที่มันต้องการเพียงขอให้ฟ่านเสียนปล่อยปละละเว้นตระกูลหมิงชั่วคราวให้เวลาคลี่คลายการปะทะระหว่างตระกูลของมันกับทางมหานครตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ชัดเจนต่อให้ตนเองตะเตรียมประพฤติเป็นต้นหญ้าลู่ลมก็ต้องทราบว่าลมมาจากทางใต้มันเพียงแสดงท่าทีของตนเองขอให้ใต้เท้าผู้แทนพระองค์คลายมือสักเล็กน้อยให้ใต้เท้าผู้แทนพระองค์เชื่อว่าตนเองมีความต้องการเอนเอียงไปทางมันฟ่านเสียนไม่รอให้หมิงเหลาแหย่จือที่ร้าอุบายความคิดตอบคำก็ชิงกล่าวว่าท่านไม่จริงใจพอดังนั้นไม่ต้องสวามิภักดิ์หมิงชิงตาทอดถอนใจกล่าวว่าใต้เท้าผู้แทนพระองค์ไม่เชื่อเราฟ่านเสียนก้มศีรษะกล่าวว่ามิใช่ข้าพเจ้าไม่เชื่อท่านท่านเองยังไม่เชื่อตัวท่านท่านอยู่บนเรือลำนั้นนานเกินไปคิดขึ้นจากเรือยากเย็นยิ่งท่านสมควรล่วงรู้ถึงข้อนี้หากว่าท่านยังอยู่บนเรือลำนั้นผู้คนอื่นบนเรือจะคุ้มครองความปลอดภัยของท่านหากท่านลงเรือเราขุนนางสินค้าที่ท่านทิ้งอยู่บนเรือลำนั้นจะทำอย่างไรสินค้านั้นมิใช่สินค้าเหล่านี้หมิงชิงตาร่วงรู้ข้อนี้เป็นอย่างดีพอฟังทราบว่ายากที่จะเกลี้ยกล่อมใต้เท้าผู้แทนพระองค์หนุ่มผู้นี้จึงกล่าวด้วยสีหน้าเหนื่อยล้าว่าขอใต้เท้าโปรดชี้แนะหนทางสายตาของฟ่านเสียนยังจ้องจับที่อาหารบนโต๊ะหลังจากขบคิดเล็กน้อยค่อยกล่าวว่าท่านมีพี่น้องมากมายฟังว่าเชี่ยตังเจียผู้ดูแลกิจการแซ่เซียในห้องอี้หมายเลขหนึ่งเป็นพี่น้องของท่านหมิงชิงตามีสีหน้าเป็นปกติในใจกลับบังเกิดความปวดร้าวขึ้นมาตระกูลหมิงของตนเองติดตามศัตรูของฟ่านเสียนนานเกินไป หากให้ฟ่านเสียนเชื่อว่าตระกูลหมิงยอมเข้าร่วมกับตนเองนอกจากมันสามารถควบคุมตระกูลหมิงอยู่ในมือขณะที่เชื้อซีเฟยแสดงว่าเป็นหมากที่ฟ่านเสียนใช้ควบคุมตระกูลหมิงหากเปลี่ยนเป็นบุคคลอื่นฟ่านเสียนจะไม่ยอมรับข้อเสนอนี้คำพูดของฟ่านเสียนนี้เท่ากับเสนอเงื่อนไขต่อตนเองแต่ว่าหมิงชิงตาไม่ว่าอย่างไรไม่ยอมรับเงื่อนไขข้อนี้อีกประการไม่ว่าหมิงชิงตายอมวางมือจากธุรกิจของตระกูลหมิงหรือไม่ขอเพียงนึกถึงสายตาที่เย็นชาของเชียซีเฟยและรอยแส้ในร่มผ้าเหล่านั้นจิตใจมันก็ขมวดเป็นเงื่อนปมขึ้นในสถานการณ์ตอนนี้ฝ่ายรุกเป็นสำนักตรวจสอบฝ่ายตั้งรับคือตระกูลหมิงตระกูลหมิงถึงกับถอยร่นเป็นพรวันวันนี้การประมูลมีราคาสูงริบลิ่วเพียงเป็นห่วงข้อหนึ่งของเรื่องราวหลังจากนี้ยังจะเกิดเรื่องประดังตามมาตระกูลหมิงตกอยู่ในสภาวะอันง่อนแง่นจนบัดนี้หมิงชิงตาค่อยพบว่าสิ่งที่ฟ่านเสียนต้องการยังมากกว่าตนเองที่ต้องจ่ายออกไปไม่เพียงแค่สี่สิบหมื่นตำลึงไม่เพียงแค่การประสานจากตระกูลหมิงทั้งยังเป็นความคิดอันบ้าคลั่งทั้งกำเริบเสบสารต้องการสิทธิ์ในการจำหน่ายสินค้าทั้งหมดของท้องพระคลังหมิงชิงตาฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าขอใต้เท้าชี้แนะหนทางรอดหากยังประมูลสินค้าสี่รายการหลังต่อไปลูกหลานของตระกูลหมิงนับหมื่นยังมีลูกจ้างอีกนับไม่ถ้วนคงไม่มีข้าวสารกอกหม้อแล้วฟ่านเสียนมองดูประมุขหมิงที่เบื้องหน้าในใจยิ่งมายิ่งชื่นชมอีกฝ่ายทั้งที่เป็นคำข่มขู่ของตนเองกับกล่าวอย่างพี่นอกพี่เทาไม่ระคายหูแม้แต่น้อยจึงกล่าวอีกสักครู่ในการประมูลอีกสี่รายการหลังถือเป็นการบีบให้ตระกูลหมิงคายเงินที่กลืนลงไปในหลายปีนี้ออกมามันหยีตามองดูหมิงชิงตาที่มีสีหน้าท้อแท้อยู่บ้างในใจคุ้นคิดคาดเดาความคิดอ่านของอีกฝ่ายปากกล่าวว่าท่านสมควรร่วงรู้อดีตที่ผ่านมาของเราขุนนางข้าพเจ้าไม่ชมชอบวิธีขายสินค้าของท่านในปีที่ผ่านมาแน่นอนเราขุนนางมิใช่โจรผู้ร้ายที่ไม่มีเหตุผลขอเพียงท่านกระทำอย่างมิดชิดกว่านี้เราขุนนางก็จะกระทำอย่างมิดชิดที่ว่ามิดชิดย่อมหมายถึงเหตุการณ์เมื่อคืนฟ่านเสียนใช้ตะเกียบเคาะถาดเคลือบบังเกิดเป็นเสียงดังสดใสสุดท้ายกล่าวว่าถือชามต้องให้มังกรคายมุกยื่นตะเกียบต้องให้หงส์ผงกหัวรับประทานอิ่มแปดส่วนรับประทานไม่หมดนำกลับไปผู้คนกระทำการใดต้องเป็นเช่นเดียวกับการรับประทานข้าวท่วงท่าต้องหมดจดต้องรู้จักเผามือเช่นนี้จึงประเสริฐสุดหมิงชิงตาทราบว่ายามอยู่เบื้องหน้าใต้เท้าผู้แทนพระองค์คงไม่มีความคืบหน้ามากกว่านี้พอฟังคำพูดสุดท้ายของฟ่านเสียนค่อยคลายใจลงบ้างถึงแม้ไม่เชื่อทั้งหมดแต่ก็เชื่อว่าฟ่านเสียนไม่มีความคิดโค่นล้มตระกูลหมิงลงฝ่ายตรงข้ามเพียงต้องการควบคุมตระกูลหมิงมิใช่โค่นล้มทำลายหากคิดควบคุมตระกูลหมิงอันยิ่งใหญ่เชียซีเฟยทำไม่ได้มารดาชราทำไม่ได้ มีแต่ตนเองเท่านั้นหมิงชิงตาเชื่อมั่นเช่นนี้ดังนั้นอีกสักครู่ในการประมูลสี่รายการสุดท้ายตนเองต้องกระอักเลือดแต่ทราบดีว่าหลังจากนี้สามารถเจรจากับใต้เท้าผู้แทนพระองค์พ่อค้าไม่กลัวการเจรจาจุดอ่อนของพวกมันคือการต่อรองหมิงชิงตาคำนับต่อฟั่นเสียนอย่างนอบน้อมจากนั้นร่าถอยออกไปฟ่านเสียนมองดูร่างที่งองุ้มเล็กน้อยเปิดเผยเขาความชราของหมิงชิงตาต้องวางตะเกียบลงบนโต๊ะหยีตาเล็กน้อยจนบัดนี้มันยังหยั่งความตื้นลึกหนาบางของคนผู้นี้ไม่ออกการคุกเข่าในตอนแรกแฝงความหมายอันลึกล้ำเป็นการยอมจำนนหรือขอสงบศึกหรือสวามิภักดิ์หรือชดเชยต่อเหตุการณ์เมื่อคืนหรือหากว่าตระกูลหมิงคิดเข้าร่วมกับตนเองจริงๆการใช้สถานที่ของท้องพระคลังแห่งนี้กลับเป็นที่ซึ่งเหมาะกับการแสดงน้ำใสใจจริงปัญหาอยู่ที่ฟ้านเสียนไม่เชื่อว่าหมิงเหราแหย่จือผู้นี้ยอมสวามิภักดิ์ตนเองยังไม่ได้ทิ้งไพ่ถึงที่สุดตระกูลหมิงก็ยังไม่เข้าตาจนต้นไม้ใหญ่ที่คุ้นกับการตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามคิดขุดรากถอนโคนย้ายมาทางฝั่งนี้ต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างปวดร้าวตระกูลหมิงในยามนี้ต้องไม่ยอมจ่ายออกมาเหตุใดฝ่ายตรงข้ามจึงพินอบพิเทาถึงเพียงนี้เบื้องบนของมันยังมีหมิงเหราไทจินตระกูลหมิงคิดเข้าร่วมกับฝ่ายใดเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันถึงอนาคตของผู้คนนับหมื่นหมิงชิงตาสมควรไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจมิหนำซ้ำการคุกเข่าครั้งนี้ไม่มิดชิดสมควรมีคนแลเห็นทั้งยังจะแพร่ออกไปฟ่านเสียนหยีตาลงกว่าเดิมหรือว่าฝ่ายตรงข้ามคิดเล่นบทโศกตอนนี้ในโลกยังไม่ปรากฏบุคคลเช่นอาเปียนขึ้นบทโศกอาจแสดงได้แต่การคุกเข่าต่อหน้าตนเองถือเป็นบทโศกอันใดหากเปลี่ยนเป็นขุนนางอื่นเห็นแนวโน้มของหมิงชิงตาเช่นนี้ในใจคงรอบยินดีมีแต่ฟ่านเสียนไม่ได้คาดคิดเช่นนี้เนื่องเพราะหมิงชิงตาคาดการไม่ผิดสิ่งที่ตนเองต้องการมีมากเกินไปสุดที่ตระกูลหมิงจะมอบให้ได้มิหนำซ้ำมันเตรียมการเรื่องนี้เป็นเวลานานมันมีกำลังพอที่จะรับประทานตระกูลหมิงลงไปมิใช่ให้ตระกูลหมิงสวามิภักดิ์ในเมื่อฟ่านเสียนสามารถรับประทานตระกูลหมิงลงไปมิใช่ไม่รับมิใช่ไม่อาจหากแต่ไม่ลดตัวลงไปสายลมโชยพัดผ่านประตูเข้ามาขับไล่กลิ่นอาหารที่ติดค้างอยู่ในตัวตึกขับไล่ดินปืนซึ่งคงค้างอยู่ไปสิ้นมีแต่บรรยากาศที่ผนึกแข็งไม่อาจปัดเป่าออกไปที่ลานตึกปกคลุมด้วยความขมึงตึงเครียดขุนนางกิจการขนถ่ายที่รับหน้าที่ร้องขานซุ้มเสียงแหบผ้ามิใช่พูดมากเกินไปและมิใช่ดื่มน้ำน้อยเกินไปหากแต่ตื่นเต้นตึงเครียดเหล่าพ่อค้าในห้องเจียกับห้องอี้ล้วนนั่งไม่ติดพากันมองผ่านช่องประตูแกะฉลุยืนอยู่ข้างประตู จับตาดูทางข้างนอกหลังเที่ยงเริ่มการประมูลสินค้าสี่รายการสุดท้ายหลังจากเสนอราคาสองรอบก็ไม่มีผู้ใดโห่ร้องอีกถึงกับไม่มีผู้ใดปาดเหงื่อบนหน้าผากตระกูลชุนแห่งเฉียวโจกับตระกูลหมิงขู่ขวัญร่าถอยเมื่อช่วงเช้าฟังเสียงเสนอราคาเหม่อมองไปยังข้างนอกอย่างซึมเศร้า เหล่าพ่อค้าก็ได้รับความตื่นตระหนกอย่างใหญ่หลวงนั่นเป็นเงินชัดๆเหตุใดตระกูลหมิงฮ่องเจียหมายเลขหนึ่งกับเชื้อซีเฟยฮ่องอี้หมายเลขสี่จึงกล้าซัดขว้างออกไปหรือในสายตาของพวกมันตั๋วเงินปึกใหญ่เหล่านั้นไม่ต่างกับกระดาษชำระส่งไปดินแห่งนินหลันเบิ่งตาที่แดงฉานออกไปแทบไม่เชื่อหูตนเองต้องหันไปกล่าวกับหัวหน้าฝ่ายบัญชีที่ข้างกายว่าเมื่อขู่ขุนนางที่ร้องขานใช่บอกผิดหรือไม่หัวหน้าฝ่ายบัญชีของตระกูลส่งปาดเหงื่อบนหน้าผากกล่าวว่าตัวเลขผ่านการตรวจสอบจากห้องโถงจำลองไหนเลยผิดพลาดได้สวรรค์เมื่อคืนเซี่ยตังเจียสูญเสียพี่น้องหลายคนวันนี้ก็เริ่มอาละวาดอีกตระกูลหมิงพลอยบ้าคลั่งด้วยหมิงเหลาแหย่หาใช่โจรไม่ส่งไปดินไม่ทันกลืนน้ำลายลงไปจึงเกิดอาการสำลักดังนั้นแย่งชิงถ้วยชาจากมือผู้ใต้บังคับบัญชาผู้หนึ่งดื่มลงไปรถซุ้มเสียงเบาลงด่าทอว่าเชียซีเฟยคือหมิงเหลาซีอันดับเจ็ดตระกูลหมิงสองพี่น้องทะเลาะวิวาทต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายคนของตระกูลหมิงล้วนแต่เสียสติอยู่บ้างไม่เพียงแต่ขุนนางที่ร้องขานซุ้มเสียงแหบผ้าเหล่าพ่อค้าแดนเจียนหนันปาดเหงื่อผุดพายแม้แต่ใต้เท้าในตึกหลักทั้งสามล้วนตื่นเต้นตึงเครียดขึ้นมาหวงกงกงกับก่อจิ้งพอได้ยินเสียงขานราคารอบที่สองต้องหันไปสบตากันสีหน้ากลับกลายเป็นขาวซีดพวกมันนึกไม่ถึงว่าการประมูลสี่รายการสุดท้ายของท้องพระคลังกลับถูกฟ้านเสียนกับตระกูลหมิงดันราคาสูงจนน่ากลัวถึงเพียงนี้ครั้งนี้ตระกูลหมิงคงต้องขาดทุนทั้งขาดทุนมหาศาลสำหรับกับหวงกงกงกับก่อจิ้งรายรับของตระกูลหมิงลดน้อยลงเงินที่แดนเจียนหนันส่งไปยังมหานครย่อมลดน้อยตามนึกถึงตอนนี้ทั้งสองต้องทะลึงมองฟ้านเสียนอย่างอาฆาตมาตร้ายฟ้านเสียนแม้รักษาความเยือกเย็นทางเปลือกนอกไว้แต่หากเป็นคนช่างสังเกตจะพบว่าแขนเสื้อของเครื่องแบบขุนนางของผู้แทนพระองค์ซึ่งลงแป้งไว้สั่นระริกเล็กน้อยริมฝีปากที่บางเบามิ้นสนิทติ่งหูแดงซ่านขึ้นมาจะอย่างไรเหตุการณ์ในครั้งนี้น้อยครั้งจะพบพานฮ่องเต้รัชชิ่งซึ่งได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่มั่งคั่งที่สุดในโลกแต่ฟ้านเสียนเชื่อว่าฮ่องเต้รัชชิ่งไม่เคยเฉียดกายเข้าใกล้ประตูการคลังของประเทศก็ไม่ประสบพบตั๋วเงินมากมายถึงเพียงนี้โชยพัดปลิวอยู่ในลานตึกหนึ่ง พันหนึ่งร้อยห้าสิบหมื่นตำลึง รัฐชิ่งตั้งประเทศสิบปีเงินภาษีที่เก็บได้ทั่วประเทศเพียงเป็น หนึ่งพันหนึ่งหมื่น ตำลึง ถึงแม้ตอนนี้รัฐชิ่งเข้าสู่ยุครุ่งเรือง แต่นี่ยังเป็นตัวเลขที่เหลือเชื่อ หากใช้เงิน หนึ่งพันหนึ่งหมื่น ตำลึงนี้ ซื้อตัวนักรบเดนตาย ก็สามารถกำจัดกวาดล้างแคว้นเล็กแคว้นน้อย รอบนครตงอีจนขึ้นเป็นใหญ่ในแว่นแคว้นหนึ่ง เงินอันมหาศาลนี้สามารถซื้อตัวหญิงงามมากน้อยเท่าใดสามารถจัดสร้างยุทโธปกรณ์มากมายเพียงไหน หากทุ่มไปในประชาราษฎร์สามารถซ่อมเขื่อนกี่แห่ง สามารถเปิดสถานศึกษากี่แห่ง หุงข้าวต้มกี่หม้อ ช่วยชีวิตผู้คนมากน้อยเพียงไหน หากว่าหล่อเป็นเงินแท่งจะกดทับคนตายมากน้อยเท่าใด เงินห้าร้อยหมื่นตำลึงถือเป็นราคาประมูลสูงสุดในประวัติการของท้องพระคลังแล้ว หลังเที่ยงกับทำลายสถิติโดยง่ายดาย โดยเฉพาะการเสนอราคารอบที่สอง ตระกูลหมิงให้ราคา หนึ่งพันหนึ่งหมื่น ตำลึง นี่ไม่เพียงทำลายสถิติยังทำลายแนวป้องกันในจิตใจทั้งหมดที่เกิดผลเช่นนี้ย่อมสืบเนื่องจากตระกูลหมิงถูกรุมเร้าจากภายนอกภายใน บวกกับฟั่นเสียนหยิบยื่นเงินขาวๆจากฮ่องเต้เป่ยฉีทุ่มให้เจียซีเฟย เหตุปัจจัยทั้งหลายพอรวมกันค่อยบังเกิดเป็นตัวเลขที่น่ากลัวถึงเพียงนี้ฟ่านเสียนดื่มชาที่เย็นชืดคำหนึ่งสะกดข่มความรู้สึกภายในยกมือส่งสัญญาณรับประการหนึ่งพอได้แล้วพักผ่อนเถอะจนบัดนี้ฟ่านเสียนค่อยเข้าใจความคิดของหมิงชิงตาตลอดจนความคิดของฮ่องเต้และความคิดของผู้คนจำนวนมากหมิงชิงตาประมูลตามแผนของฟ่านเสียนหนึ่งนั้นได้รับแรงกดดันจากจางกงจูอีกทางหนึ่งเกิดความคิดที่แปลกประหลาดขึ้นจะอย่างไรต้องส่งเงินให้หากเสนอราคาต่ำเงินได้กำไรต้องจัดส่งส่วนหนึ่งให้กับจางกงจูหากว่าเสนอราคาสูงเท่ากับมอบเงินให้กับท้องพระคลังหรืออีกในหนึ่งมอบเงินให้กับฮ่องเต้และฟ่านเสียนหมิงชิงตามองเรื่องราวอย่างปุโปงมันดูออกว่าราชสำนักต้องการเงินของตนเองดังนั้นพานตัดใจทุบสมบัติของตนเองออกมาครึ่งหนึ่งทั้งประมูลได้ทั้งเสนอความต้องการของฟ่านเสียนทั้งสองฝ่ายไม่อาจล่วงเกินมันไม่ได้ล่วงเกินแม้สักคนเดียวน่าเสียดายที่ล่วงเกินเงินไม่ทราบว่าตระกูลหมิงต้องใช้เวลาอีกกี่ปีค่อยฟื้นคืนกำลังมาได้มีคำกล่าวว่าเสียทรัพย์สะเดาะเคราะห์คาครั้งนี้ตระกูลหมิงเสียเงินสะเดาะเคราะห์จนเข้าเนื้อแล้วในสายตาของฟ่านเสียนขุมกำลังทางเศรษฐกิจของตระกูลหมิงยิ่งใหญ่จนน่ากลัวดังนั้นฮ่องเต้รัชชิ่งไม่ต้องการเห็นพวกมันเติบโตแข็งกล้าหากไม่ริบรอนฝ่ายตรงข้ามให้อ่อนแอลงก็ทำลายล้างฝ่ายตรงข้ามไป นี่จึงเป็นพระประสงค์ที่แท้จริงที่ฮ่องเต้ส่งฟ้านเสียนมายังแดนเจนหนันหมิงชิงตาแสดงว่าร่วงรู้จุดประสงค์ข้อนี้เพียงแต่เซินว่านซันเมื่อครั้งกนูนตายแล้วเหยินว่านซันเป็นมหาเศรษฐีเมืองซูโจวเมื่อจู่หยวนจางสร้างนครหลวงที่เมืองหนานกิ่งยอมบริจาคเงินเป็นจำนวนมากแต่ถูกเนรเทศไปยังยูนานจนตายเมื่อครั้งกนูนตายแล้วตระกูลหมิงยังสามารถมีชีวิตรอดได้หรือนี่เป็นเรื่องของภายภาคหน้าฟ้านเสียนไม่สามารถควบคุมได้แต่ว่าฟ้านเสียนพึงพอใจต่อการแสดงออกของตระกูลหมิงยิ่งดังนั้นมันส่งสัญญาณมือให้เจียซีเฟยอย่าได้เสนอราคาอีกนี่มิใช่เกิดจากความรู้สึกของเกษตรกรรายย่อยและมิใช่บังเกิดจิตเวทนาสงสารหากแต่ฟ้านเสียนทราบว่าการแสดงออกของหมิงชิงตายังไม่จบเมื่อรีดเงินมา หนึ่งพันห้าร้อยสิบ หมื่นตำลึงสมควรพอแล้วฟ้านเสียนไม่ต้องการให้ราชสำนักเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากเกินไปจนส่งผลในด้านลบต่อตนเองเมื่อเห็นโจรประจำห้องอี้หมายเลขสี่หยุดเสนอราคาทุกผู้คนทั้งขุนนางและพ่อค้ามิเพียงไม่โกรธแค้นที่ไม่ได้ชมดูเรื่องสนุกสนานต่อไปกับระบายลมหายใจอย่างโล่งอกการเสนอราคาหลังเที่ยงนี้น่ากลัวเกินไปตัวเลขนั้นอ่อนไหวเกินไปเราพ่อค้าไม่ต้องการให้กระตุ้นให้เกิดเรื่องไม่ดีไม่งามขึ้นขุนนางทั้งหลายก็ไม่ต้องการให้เกิดการระเบิดขึ้นขุนนางท้องพระคลังกับกรมทะเบียนราษฎร์ในห้องโถงจำลองตรวจสอบตัวเลขนี้ยืนยันความถูกต้องส่งหนังสือถึงตึกหลักขุนนางที่ร้องขานเดินขึ้นบนบันไดกลืนน้ำลายหล่อเลี้ยงลำคอที่แห้งผากล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าการประมูลสินค้าโรงงานที่หนึ่งส่งผ่านเส้นทางตะวันออกเฉียงใต้ควบเส้นทางทางทะเลตระกูลหมิงฮ่องเจียหมายเลขหนึ่งประมูลได้เป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หมื่นตำลึงไม่มีผู้ใดโห่ร้องไม่มีผู้ใดเอะอะโวยวายทุกผู้คนปรารถนาใคร่ออกจากตัวตึกหลังนี้หนีออกจากตัวเลขนี้ไปให้ไกลแสนไกลท่านพ่อแต่แล้วยามนั้นในห้องเจียหมายเลขหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับตัวตึกหลักที่สุดบังเกิดเสียงร้องอุทานดังขึ้นทุกผู้คนผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้ด้วยความตระหนกมองไปทางด้านนั้นไม่ทราบว่าตระกูลหมิงเกิดเรื่องอันใดท่านพ่อท่านเป็นไรแล้วพวกเรารีบมาช่วยคนภายในห้องเจียหมายเลขหนึ่งบังเกิดเสียงร้องขอความช่วยเหลือเราขุนนางรีบผลักประตูเข้าไปค่อยพบว่าประมุขตระกูลหมิงหมิงชิงตาหน้าเขียวค้ำนอนสลบสไลบนพื้นไม่ว่าขุนนางหรือพ่อค้าต่างเข้าใจว่าตนเองทราบว่าเกิดเรื่องอันใดทุกผู้คนเข้าใจว่าตระกูลหมิงถูกกดดันจากภายนอกภายในกัดฟันเข้าประมูลสินค้าสี่รายการหลังแต่ถูกบังคับให้เสนอราคาสูงเทียมฟ้าหวนนึกถึงการประมูลนี้อาจนำความเสื่อมโทรมมาสู่ตระกูลหมิงสร้างความร้อนรุ่มใจแก่หมิงเหลาแย่จือจนสิ้นสติไปทุกผู้คนล้วนร่วงรู้สาเหตุที่ตระกูลหมิงถูกบีบบังคับจนตกอยู่ในสภาพเช่นวันนี้ดังนั้นสายตาทุกผู้ล้วนจับจ้องมายังใต้เท้าผู้แทนพระองค์ที่ยืนอยู่บนบันได ฟ่านเสียนไม่แตกตื่นลนลานเท่าใดหากรู้ว่าลนลานอันใดรีบปิดห้องเก็บรักษาตั๋วเงินไว้จากนั้นส่งหมิงเหลาแหย่จือไปหาหมอการปิดประตูท้องพระคลังมีขั้นตอนต่างๆตั๋วเงินที่เก็บรักษาในตึกก็มีจำนวนมากดังนั้นต้องใช้เวลาระยะหนึ่งค่อยหามหมิงชิงตาที่ยังสลบสไลไม่ได้สติออกไปเคลื่อนย้ายขึ้นรถม้าซึ่งฟ่านเสียนอนุญาตให้แล่นมาถึงหน้าประตูขับไปยังร้านหมอรักษาไม่ว่าผู้ใดก็นึกไม่ถึงว่าการประมูลของท้องพระคลังอันคึกคืนหลังจากทำลายสถิติติดต่อกันกับปิดฉากลงอย่างเศร้าหดหู่เช่นนี้เหล่าพ่อค้าแดนเจนหนันมองดูรถม้าของตระกูลหมิงแล่นห่างออกไปหวนนึกถึงประมุขตระกูลหมิงไม่ทราบเป็นตายร้ายดีอย่างไรต่างบังเกิดความสะท้อนใจเกิดความรู้สึกกระต่ายตายจิ้งจอกเศร้าโศกใสคนของตระกูลหมิงล่าถอยไปก่อนเหล่าพ่อค้ารับการค้นตัวแล้วออกจากตัวตึกของท้องพระคลังคงเหลือแต่ขุนนางอยู่ทำหน้าที่สะสางช่วงสุดท้ายนี่เป็นธุรกิจการค้าประการสำคัญต้องตรวจนับเงินค่ามัดจำสี่ส่วนให้เรียบร้อยขุนนางใหญ่ทั้งสามยืนอยู่ในห้องโถงจำลองมองดูขุนนางกรมทะเบียนราษฎร์กับกิจการขนถ่ายลงทะเบียนบันทึกเป็นหลักฐานปิดแถบผ้าลงบนหีบบรรจุตั๋วเงินฟ่านเสียนพบว่าในเงินมัดจำสี่ร้อยหมื่นตำลึงที่ตระกูลหมิงวางไว้ชั้นล่างสุดเป็นตั๋วเงินที่ออกโดยร้านค้าเงินเชิงพาณิชย์ต้องหยีตาลงทราบว่าเรื่องราวสำเร็จลุล่วงแล้วตามแผนการที่วางไว้ในการประมูลสินค้าสี่รายการหลังสุดตระกูลหมิงถูกบีบบังคับให้ใช้ตั๋วเงินของร้านค้าเงินพาณิชย์ฟ่านเสียนความจริงคิดทักท้วงจะอย่างไรความน่าเชื่อถือของร้านค้าเงินพาณิชย์สู้ร้านค้าเงินสันติสุขไม่ได้เมื่อถึงเวลานั้นหวงกงกงกับก่อจิ้งต้องแก้ต่างให้กับตระกูลหมิงเมื่อเป็นเช่นนี้ฟ่านเสียนสามารถจัดการอย่างเต็มที่แต่นึกไม่ถึงว่าหมิงชิงตาสลบเหมือดไปฟ่านเสียนต้องคุ้นคิดเอาเถอะท่านเสแสร้งต่อไปมันแก้นหัวร่อในใจเปลือกนอกแซงเป็นเห็นอกเห็นใจกล่าวกับหวงกงกงข้างกายว่าตระกูลหมิงประมูลได้อย่างยากเย็นแต่ว่าหมิงเหลาแหย่จือจะอย่างไรอายุมากแล้วไม่อาจรับความตื่นตระหนกยินดีกับสลบเหมือดไปหวังว่าเรื่องยินดีไม่กลับกลายเป็นข่าวร้ายเถอะหวงกงกงกำลังหักนิ้วตัวเองมองดูตั๋วเงินจนดวงตาแทบถลนออกจากเบ้าพอฟังใต้เท้าผู้แทนพระองค์กล่าวเช่นนี้ถึงกับแทบหักนิ้วมือตนเองจนหักไปทั้งอ้าปากคิดด่าทอออกมาแต่ยังไม่กล้าด่าจากปากเพียงคุ้นคิดไหนเลยมีคนที่กลั่นแกล้งผู้อื่นแล้วยังประชดแดกดันเช่นนี้ ห่วงกงกงไม่กล่าววาจาก่อจิ้งกับปั้นรอยยิ้มขึ้นกล่าวว่าปีนี้ท้องพระคลังเปิดประมูลได้เงินเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมาถึงแปดส่วนหากเรื่องราวไปถึงมหานครฝ่าบาทคงต้องรับสั่งชมเชยใต้เท้าฟ้านอวยยศให้เป็นพญาศักดิ์ฐานะของฟ้านเสียนบวกกับอำนาจในมือวันหน้าต้องได้อวยยศเป็นพญาอยู่แล้วฟ้านเสียนไม่คิดฟังคำสอพอของก่อจิ้งจึงกล่าวตัดบทว่าทั้งหมดล้วนพึ่งพาใต้เท้าทั้งหลายบวกกับพ่อค้าแดนจีนหนันเห็นอกเห็นใจราชสำนักยินยอมเชือดเนื้อตัวเองชดเชยให้กับท้องพระคลังส่วนเราขุนนางไม่ได้กระทำอันใดก่อจิ้งอึ้งไปวูบครุ่นคิดว่าวันนี้ตระกูลหมิงถูกบีบบังคับจนแทบจำนำกางเกงอย่างมีหน้าบอกว่าไม่ได้กระทำอันใดต้องแค่นเสียงดังเฮอะไม่กล่าวอะไรเพียงด่าทอในใจท่านเสแสร้งต่อไปเถอะ